สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยจะพา ไปดูแดนนรกกันนะคะ อันนี้เป็นทางประตูด้านเข้านะคะ นี่ค่ะ ทางนี้จะเป็น มัจจุราช ตัวใหญ่มากเลยค่ะ อยู่หน้าประตูทางเข้านะคะ แล้วเราก็เดินข้ามสะพานไปนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ รอบข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ มัจจุราชรออยู่หน้าปากประตูเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะ นี่ค่ะ โยมทูต ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบ ทำบาปนะคะ ต้องไปทำบุญเยอะๆนะคะ นี่นะคะ สำหรับคนบาปนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านขวามือกันนะคะ นี่ค่ะ ขวามือของเราก็จะเป็นนี่นะคะ นี่ค่ะ ขวามือของเรานะคะ มี หุ่นเต็มเลยค่ะ อีกามั่งค่ะ นี่ค่ะ อีกาจิกนะคะ นรก อีกาเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ บริเวณ รอบๆ ดูค่ะ นี่ กระทะทองแดง นี่นะคะ กระทะทองแดง นี่ค่ะจะเป็นรูปปั้น อันนี้นะคะ แดนนรก หนูมาทำบุญนะคะ หนูไม่ได้มาทำรายการผีนะคะ แต่ว่าข้างในนี้หนูเห็นมันสวย หนูก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ย้ำว่าหนูไม่ได้มาทำรายการผีนะคะ หนูมาทำบุญค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่ มีหุ่นยืนเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ มีแต่น่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ตรงนี้ก็น่ากลัวค่ะ โอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าเราไม่อยากมาแดนนรกเราต้องไปทำบุญเยอะๆนะคะ เราจะได้ไปบนสวรรค์ นี่ค่ะดูภาพเอานะคะ น้อยไม่พูดเยอะนะคะ ดูเอาเองนะคะว่ามันน่ากลัวแค่ไหน นี่นะคะ เลือดสาดเลยค่ะ กว้างมากเลยนะคะ ดูเอานะคะ มันกว้างเกินค่ะ น้อยบรรยายไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นงิ้วนะคะ คนขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ ดูเอานะคะ น้อยไม่บรรยายเยอะนะคะ เพราะว่ามันกว้างมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีเปรตยืนสองตนนะคะ ยาวเฟื้อยเลยค่ะ นู่นค่ะ ใครทำบาปตายไปก็จะได้เป็นเปรตนะคะ นี่ค่ะ เปรตสองตน นี่ค่ะ ยืนคู่กันอยู่ค่ะ มีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เราต้องทำบุญเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ดูเอานะคะ มันเป็นบริเวณกว้างมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้อยถ่ายให้ดูไม่หมดนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กว้างมากเลยนะคะ คนมากันเยอะเลยนะคะ ดูเอานะคะ มีเยอะแยะเลยรูปปั้นค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ ต้นงิ้วอีกแล้วค่ะ สูงมากเลยค่ะ ต้นงิ้วคนขึ้นเต็มเลยค่ะ มีอีกาจิกด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหาเจ้าแม่เนื้อทองนะคะ นี่ค่ะ ท่านอยู่นี่ค่ะ มาขอโชคขอลาภขอหวยกัน ได้เต็มเลยค่ะ เจ้าแม่เนื้อทอง นี่นะคะ ชุดไทยเต็มเลยค่ะ ชุดไทยเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ เขาว่ากันมานะคะ นี่ ชุดไทยเต็มเลย พวงมาลัยก็เต็มเลยค่ะ มีทั้งโต๊ะเครื่องปรุงเครื่องแป้งนี่นะคะ ชุดไทยเต็มศาลาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันกว้างมากเลยนะคะ บริเวณนี้ นี่นะคะ โอ้ ตัดลิ้นเลยนะคะ น่ากลัวไหมคะ รูปปั้นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศน่ากลัวมากเลยค่ะ นี่นะคะ บริเวณ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณ อันนี้เป็นที่เก็บกระดูกของคนตายนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกอัฐินะคะ น้อยจะพามาดูที่เก็บกระดูก ที่คนตายแล้วนะคะ เป็นรูปปั้นพระ ข้างล่างก็จะใส่กระดูกนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปปั้นพระ เต็มเลยค่ะ กลางวันยังไม่น่ากลัวเท่ากลางคืนนะคะ นี่ค่ะ เดินเข้ามาด้านใน ขนลุกขนพองไปหมดเลยค่ะ น่ากลัวไหมคะ นี่ค่ะ ที่เก็บกระดูกคนตายนะคะ ขนาดน้อยเดินมาด้านในยังขนลุกซู่ขนาดนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นกองคืนจะขนาดไหนคะ มันเป็นวังเวงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีป้ายชื่อด้วยนะคะ น่ากลัวไหมคะ บรรยากาศก็ให้มากเลยค่ะ ขนลุกไปหมดเลยค่ะ ยิ่งเดินขนก็ยิ่งลุกนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ น้อยไม่กล้าเดินไปถ่ายให้ดูข้างในนะคะ เพราะว่ามันน่ากลัวมากเลยค่ะ ถ่ายให้ดูแต่บริเวณนี้นะคะ นี่เก็บกระดูกหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่เก็บกระดูกหมดเลยค่ะ ถ้าดูผิวเผินเหมือนไม่ใช่ที่เก็บกระดูกนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นที่เก็บกระดูกค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังน้อยจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Wanida Chanel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ